เดี๋ยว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 เอาปัจจัยมามอบก่อนอ่าเรากำลังมาแล้วเพราะงานนี้ชอบอ่ะอ่ามามามาหาคุณสุโภจน์คุณเหลือง
อย่างเงี้ยถ่ายถ่ายถ่ายตอนที่ยืนนี่ก็อยู่กลางเนี่ย
จันโตขยับใกล้พอหน่อยค่ะ
อ่ามาอ่าที่ตู้หนึ่งฮะ
มาแป๊บหนึ่งช่องสามแป๊บเดียว
ต่ออันนี้ต่อกันได้เลย
ต่อได้เลยฮะ
ต่อได้
คุณหมอสุรเชษฐ์นะ
ค่ะ
กับทีมกับคุณหมอเฉลียวเนี่ยนะก็มาอ่าคิดแล้วผลิตเองนะเป็นเครื่องตรวจคนไข้ที่ป้องกันโควิดเยี่ยมมาก
จะดึงจากในท่อเนี่ยดึงดึงจากที่อื่นเลยก็ได้ครับ ข้างบนก็ได้มีไส้กรอง แล้วถักออกมาก็คือจะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาตรงเนี้ยคือ chamber chamber ตรงนี้เรามี UV light อยู่สองดวง
ด้วยเอ่อลำโพงแล้วก็ไมค์นะครับใช้ในการสื่อสารกับผู้ป่วยได้นะครับ แล้วก็
มายื่นมือมายื่นมือมาตรวจ
ไอ้เค้กเออไปเป็นคนไข้
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ชัดเจนไหมครับแล้ววันนี้เป็นยังไงมานะครับต่างประเทศมาไหมครับโดยเฉพาะประเทศจีนมีไหมครับอ๋อเอ่อเดินทางมาได้มันต้องใช้ถุงมือ sterile ร่วมด้วยนะครับนะฮะอันนี้เรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงมือ sterile มาแปะมาติดไว้ก็จบ
อันนี้เราทำมาทั้งหมด 3 ตู้เหรอคะ
ในคนไข้แบบที่เป็นเป็นหวัดนะฮะแล้วก็คนไข้ที่ที่ต้องสงสัยยืนยันนะ PUI นะครับ ก็
ค่ะ
เยอะขึ้นตามลำดับนะครับรวมทั้งผู้ป่วยที่เป็นอ่าติดเชื้อในจังหวัดสุรินทร์นะฮะก็เพิ่มขึ้นนะครับตามตามลำดับนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยมีอ่านวัตกรรมนะฮะนะครับ เพื่อที่จะอ่าลดการติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สามารถที่จะตรวจนะฮะในใช้ในในอ่าผู้ป่วยในปริมาณมาก ๆได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ชุดอ่าป้องกันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกครั้งทุกครั้ง อันนี้เราสามารถที่จะเราบุคลากรทางแพทย์อยู่ในตู้นะครับ แล้วก็สามารถที่ดำเนินการตรวจนะฮะคนไข้ได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะครับคือลดอ่าภาระนะของประเทศชาติได้ได้อย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ.